เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกเก็บขึ้นมาจากกองขยะ แต่วันที่เธอกลับมาหาชายชราที่เลี้ยงดูเธอ กลับพบว่าในบ้านเก่าๆหลังนั้น มีบางอย่างรอเธออยู่ใต้พื้นไม้ และเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป เธอไม่ได้พบแค่ความทรงจำ แต่พบสิ่งที่ชายชราต้องการปกป้องเธอไปจนวันตาย เรื่องนี้ คุณต้องดูให้จบ เพราะความจริงที่ซ่อนอยู่ 25 ปี ช็อกยิ่งกว่าที่คุณคิด เด็กหญิงตัวเล็กนอนแน่นิ่งบนกองขยะชื้นแฉะ กลิ่นเหม็นอบอวนตีขึ้นจนน้ำตาไหล เสียงลมคร่ำครวญลอดกระป๋องเก่า ผิวหนังของเธอสั่นไหวเพราะความหนาวกัดกิน ชายชราผมสีขาวหม่นเดินผ่านกองขยะอย่างเชื่องช้า ปลายเท้าเหยียบเศษแก้วแตกดังแกรก เขาชะงักเมื่อเห็นร่างเล็กขยับเบาๆ แววตาของเขาสะท้อนทั้งความตกใจและสงสาร มือหยาบกร้านของเขายื่นออกไป สัมผัสผิวตัวเด็กที่เย็นเฉียบ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกลัวว่าจะสายเกินไป เสียงลมหายใจของเด็กเบาแทบไม่ได้ยิน เขาอุ้มเธอขึ้นแนบอก ความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยทำให้ร่างน้อยเริ่มขยับ ดวงตาเล็กกระพริบช้าๆ มองใบหน้าชายแก่ที่ไม่เคยพบ คืนแรกในกระท่อมไม้เก่าของชายชรา เสียงฝนกระหน่ำใส่หลังคาจนเกือบทะลุ แสงจากตะเกียงสลัวส่องให้เห็นข้าวต้มอุ่นๆ กลิ่นหอมจางๆทำให้ท้องเด็กหญิงร้องเบา เขาป้อนข้าวให้เธอทีละช้อน มือของเธอสั่นจนช้อนกระทบถ้วยดังเบา ดวงตาทั้งคู่มองกันโดยไม่มีคำพูด แต่ความผูกพันแน่นหนาขึ้นในความเงียบ วันเวลาผ่านไป เด็กหญิงเติบโตขึ้นในบ้านเล็กที่อบอุ่น เสียงหัวเราะของเธอเติมเต็มช่องว่างในหัวใจชายชรา เขาสอนเธออ่านหนังสือจากกระดาษเก่าที่เก็บตามร้านรับซื้อของเก่า ตอนกลางคืนเธอได้ยินเสียงไอของเขา เสียงนั้นดังชัดในความมืด ทำให้เธอรู้สึกถึงความเปราะบางของผู้มีพระคุณ เธอมักเดินไปซ่อนผ้าห่มเพิ่มให้เขา หลายปีผ่านไป เธอเริ่มทำงานหาเงิน กลิ่นน้ำมันเครื่องจากโรงงานติดตัวเธอกลับมาทุกวัน มือของเธอด้านขึ้นแต่แววตาไม่เคยหมดไฟ ชายชรานั่งมองเธอทำงานบ้านเหนื่อยล้า เขายิ้มบางๆ รอยย่นบนใบหน้าลึกขึ้นอย่างอ่อนแรง แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ จนถึงวันที่เขาล้มป่วยหนัก ลมหายใจของเขาแผ่วเบากว่าที่เคย เธอจับมือเขาไว้แน่น กลิ่นยาของโรงพยาบาลอบอวลรอบตัวจนหายใจหนัก เขามองหน้าเธอ ราวกับต้องการบอกอะไรบางอย่าง ริมฝีปากสั่นไหวเล็กน้อย แต่เสียงไม่ออกมา เวลาผ่านไปอีกหลายปี เด็กหญิงคนนั้นเติบโตเป็นหญิงสาวที่ประสบความสำเร็จ แสงแฟลชจากกล้องสาดเข้าหน้าเธอทุกครั้งที่ก้าวขึ้นเวที เสียงปรบมือกระหึ่มจนหัวใจเธอสั่น แต่ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะรถหรูของเธอแล่นเข้าสู่ตรอกแคบที่เคยอาศัย กลิ่นอับและฝุ่นเก่าตีขึ้นมาอย่างชัดเจน ความทรงจำถาโถมจนเธอหายใจติดขัด เธอเดินเข้าไปในกระท่อมไม้หลังเดิม แสงไฟสลัวยังเหมือนในอดีต บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง และทันใดนั้นเธอก็เห็นสิ่งหนึ่งบนโต๊ะไม้เก่า มือของเธอสั่น ดวงตาเบิกกว้าง ความเย็นแล่นผ่านสันหลังเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเปิดเผย เสียงบางอย่างดังเบาในมุมมืดของห้อง เธอชะโงกหน้ามองไปยังมุมมืด ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางอย่างกดทับหน้าอก เงาดำเล็กๆสั่นไหวบนพื้นไม้ กลิ่นอับผสมกลิ่นฝุ่นเก่าลอยแรงขึ้นจนคอแห้ง เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เป็นเสียงลากของบางสิ่งบนพื้น ชา หนัก และไม่คุ้นเคย เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าเย็นวาบราวกับพื้นดูดความร้อนออกไป แสงไฟไหววูบจนเงาทุกอย่างบิดเบี้ยว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่ลำคอ เธอตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้มุมมืด จังหวะก้าวของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ใบไม้ที่ร่วงบนพื้นกลับส่งเสียงดังทุกครั้งที่เหยียบ เหมือนห้องต้องการเตือนเธอไม่ให้เข้าไป ปลายนิ้วของเธอสั่นเมื่อแตะสวิตช์ไฟเก่า แสงสีเหลืองขุ่นสาดไปทั่วมุมห้อง และภาพที่เห็นทำให้เธอหยุดนิ่งเหมือนร่างแข็งค้าง โต๊ะไม้เก่าตัวนั้น คือโต๊ะตัวเดิมที่ชายชราใช้เขียนทุกอย่าง บนโต๊ะมีสมุดเก่าเล่มหนึ่งเปิดค้าง หน้ากระดาษเหลืองกรอบราวกับพร้อมจะแตกสลาย เธอก้าวเข้าไปช้าๆ เสียงกระดาษเสียดสีกับลมทำให้แขนลุกชัน ตัวหนังสือบนหน้ากระดาษคือลายมือที่เธอจำได้ดี ลายมือที่เขียนอย่างตั้งใจแม้มือจะสั่น ข้อความบนกระดาษเขียนว่า ถ้าวันหนึ่งพ่อไม่อยู่ อยากให้รู้ว่าพ่อไม่เคยคิดทิ้งลูก พ่อพยายามซ่อนบางอย่างไว้ เพื่อให้ลูกปลอดภัยที่สุด แม้ลูกจะโกรธพ่อก็ยอม แต่เมื่อถึงเวลาลูกจะเข้าใจว่าพ่อทำทุกอย่างเพื่อปกป้อง เธออ่านซ้ำหลายครั้งจนสายตาพร่ามัว แต่ใต้ข้อความนั้น มีอีกประโยคที่ทำให้เธอขนลุกจนรู้สึกชาที่ปลายนิ้ว อย่าเปิดกล่องเหล็กใต้พื้น จนกว่าลูกจะพร้อมรับความจริงทั้งหมด เธอเงยหน้าขึ้น เงามืดในห้องดูทึบลงกว่าเดิม เสียงลมลอดเข้ามาทางหน้าต่างจนไม้ทั้งแผ่นสั่นสะท้าน หัวใจเธอเต้นทีเหมือนจะหลุดออกจากอก เธอมองลงสู่พื้นไม้ ตรงมุมห้องใต้ขาทั้งสี่ของโต๊ะ มีรอยแตกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เหมือนฝาปิดที่ถูกซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียน เธอนั่งยองๆ ปลายนิ้วแตะลงบนรอยแตก ผิวไม้เย็นเหมือนน้ำแข็ง และในเสี้ยววินาทีที่เธอกดลง เสียงกึกดังสะท้อนทั่วห้อง ฝาไม้ค่อยๆพองตัวขึ้น ช่องลับใต้พื้นปรากฏตรงหน้า ความมืดในช่องลึกจนเหมือนหลุมดำที่กลืนเสียงทุกอย่าง อากาศเย็นรุนแรงพุ่งขึ้นมาปะทะใบหน้าเธอ เธอกลืนน้ำลาย มือสั่นจนต้องดึงเข้าหาตัว แต่สายตายังคงมองลงไปในช่องนั้น ราวกับมีบางอย่างเรียกเธอให้เข้าใกล้ ภายในช่อง มีกล่องเหล็กตามที่ชายชราเขียนไว้ สีของมันหม่นกรัง คราบสนิมเกาะเป็นลวดลายคล้ายเส้นเลือดแห้ง เหมือนกล่องที่ผ่านเรื่องร้ายแรงมานานหลายสิบปี เธอเอื้อมมือออกไป ปลายนิ้วแตะลงบนผิวเหล็ก ความเย็นแผ่ขึ้นมาจนชามือ บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอย่างผิดปกติ แม้แต่เสียงลมก็เหมือนหยุดหายไป ในช่วงเวลานั้น เธอรู้สึกเหมือนความจริงที่ถูกซ่อนไว้ตลอด 25 ปี กำลังรอเธอเปิดมันออก ทั้งความลับ ทั้งความเจ็บปวด และบางสิ่งที่ชายชราพยายามปกป้องเธอจากมันมาตลอดชีวิต แต่ก่อนที่เธอจะยกฝากล่องขึ้น เสียงบางอย่างดังขึ้นด้านหลังเธอ เสียงก้าวเท้าช้าๆบนพื้นไม้เก่า หนัก ชัด และค่อยๆเข้าใกล้เธอทีละก้าว เธอหยุดหายใจในทันที เสียงก้าวเท้าหนักๆนั้นดังชัดเจนในห้องเงียบงัน เหมือนมีใครสักคนเดินอยู่ด้านหลัง ช้า มั่นคง และตั้งใจให้เธอได้ยิน หัวไหล่ของเธอเกร็งจนรู้สึกเจ็บ ลมหายใจอุ่นพ่นออกมาเบาๆ แต่ความกลัวทำให้ปลายมือเย็นจนชา แสงไฟเหนือศีรษะไหววูบราวกับมีใครจับมันเขย่า เธอไม่กล้าหันไปทันที ทุกเสียงในบ้านเก่าก้องชัดกว่าปกติ เสียงเสาไม้ลั่น เสียงฝุ่นตกจากคาน เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบกลบเสียงอื่น เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงด้านหลังพอดี ระยะใกล้จนเธอรู้สึกถึงแรงกดอากาศ เหมือนมีร่างหนึ่งยืนอยู่ใกล้หลังของเธอไม่ถึงหนึ่งคืบ เธอกัดฟันแน่น มือที่วางบนกล่องเหล็กเริ่มสั่นแรงกว่าเดิม กลิ่นอับผสมกลิ่นดินชื้นจากพื้นไม้เล็ดลอดขึ้นมา ทำให้เธอรู้สึกเหมือนจมอยู่ในอดีตที่ไม่อยากจำ สุดท้าย เธอรวบรวมความกล้าทั้งหมด หันกลับไปอย่างรวดเร็ว ห้องทั้งห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ด้านหลัง ไม่มีเงา ไม่มีร่าง ไม่มีแม้แต่สิ่งที่บ่งบอกว่ามีคนเดินอยู่เมื่อครู่ แต่ทันใดนั้น แสงไฟด้านบนกระพริบแรง เสียงปึ้งดังลั่นเหมือนหลอดระเบิด เธอยกมือขึ้นบังตา ความมืดปกคลุมห้องเกือบทั้งหมด เหลือเพียงแสงสลัวจากหน้าต่างที่ส่องเข้ามาเป็นเส้นบางๆ ในความมืดนั้น เสียงหายใจแผ่วๆดังขึ้นจากมุมห้อง ไม่ใช่เสียงของเธอ เป็นเสียงแห้งลึก เหมือนคนแก่ที่หอบหนัก เธอหันขวับไปตามเสียง แสงจางๆทำให้เธอมองเห็นเงาร่างหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเก่าใกล้โต๊ะ หัวใจเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ดวงตาของเธอเบิกค้าง ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา ร่างนั้น นั่งก้มหน้า ผมขาวรุ่ย เสื้อเก่าที่เธอจำได้ว่าเคยซักให้ไม่รู้กี่ครั้ง แขนผอมบางวางบนตัก เหมือนร่างที่เคยอบอุ่นเมื่อหลายปีก่อน ชายชรา ผู้เลี้ยงเธอ ผู้ให้ชีวิตใหม่แก่เธอ เธอก้าวเข้าไปทีละก้าว พื้นไม้ดังเอียดทุกครั้งที่เหยียบ สายตาไม่ละจากร่างบนเก้าอี้แม้แต่วินาทีเดียว เธอกลัวว่าถ้าหลับตา ร่างนั้นจะหายไป เมื่อเข้าใกล้ เธอสั่นจนแทบทรงตัวไม่ได้ ริมฝีปากสั่น เธอก้มลงกระซิบเบาๆ พ่อใช่พ่อหรือเปล่า ร่างที่นิ่งมาตลอด ขยับช้าๆ ศีรษะค่อยๆเงยขึ้น เสียงข้อต่อกระดูกกรอบแกรบดังชัดในความเงียบ เธอเห็นใบหน้าเต็มๆ รอยย่นที่คุ้นตา ดวงตาเศร้าลึก รอยยิ้มบางๆที่เธอเคยเห็นในวันที่ยากลำบากที่สุด แต่กลางหน้าผากของเขา มีรอยแตกเล็กๆ คล้ายรอยแผลเก่า ลึกจนมองเห็นเงาดำภายใน เธอยืนตัวแข็ง ความเย็นแล่นจากสันหลังขึ้นสู่ท้ายทอย เสียงลมหายใจของร่างตรงหน้าไม่สม่ำเสมอ เหมือนไม่ใช่เสียงของคนที่ยังมีชีวิต ดวงตาของเขาช้อนขึ้นสบกับเธอ ชา ลึก และเต็มไปด้วยบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ริมฝีปากเขาเปิดออก เสียงแห้งแผ่วเล็ดลอดมา ลูกอย่าเปิดกล่องนั้น แต่เสียงของเขาขาดหายไปกระทันหัน เธอได้ยินเสียงบางอย่างใต้พื้น ดังสั่น หนัก และเหมือนกำลังขยับอยู่ภายในช่องลับที่เปิดค้าง เธอหันกลับไปมองช่องลับใต้พื้น เสียงสั่นประหลาดยังดังต่อเนื่อง เหมือนบางอย่างในนั้นกำลังกระเสือกกระสน ขอให้เธอเปิดออก หรืออาจกำลังพยายามออกมาเอง ลมหายใจเธอถี่และสั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบเจ็บหน้าอก แต่คำเตือนของชายชรา ยังดังก้องชัดเจนในหัว เธอมองไปที่ร่างของเขาบนเก้าอี้ แสงสลัวส่องผ่านหน้าต่างพอดี ทำให้เธอเห็นความจริงอย่างชัดเจน ร่างนั้นเริ่มซีดและโปร่ง เหมือนกำลังจางหายไปกับอากาศ เธอกระพริบตาแรงหนึ่งครั้ง แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยน เก้าอี้ว่างเปล่า ไม่มีร่างของชายชรา ไม่มีลมหายใจแผ่ว มีเพียงกลิ่นไม้เก่าและความเงียบที่ปกคลุมห้อง เธอยืนอยู่อย่างเดียวดายในกระท่อม แต่ความรู้สึกอบอุ่นยังคงอบอวลในอก เหมือนมือของเขายังคงแต่อยู่บนไหล่เธอ ปลอบให้เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เธอหันกลับไปทางช่องลับ กล่องเหล็กยังอยู่ตรงนั้น เย็น เก่า และเต็มไปด้วยความลับ แต่ครั้งนี้ เสียงสั่นภายในเงียบลง เหมือนเลิกต่อต้าน เหมือนยอมสงบเพราะรู้ว่าเธอได้ยินคำเตือนแล้ว เธอค่อยๆปิดฝาพื้นลง เสียงไม้กระทบกันดังเบา ดังการปิดฉากเรื่องราวที่ถูกซ่อนมานานหลายสิบปี เธอวางมือบนพื้นไม้ หลับตาชั่วขณะ ปล่อยให้น้ำตาไหลรินอย่างเงียบงัน พ่อขอบคุณสำหรับทุกอย่าง เธอพูดด้วยเสียงสั่น แต่แน่นด้วยความรักที่คั่งค้างมานาน เมื่อเธอลุกขึ้น ลมอุ่นพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ใบไม้ปลิวลอดผ่านช่องแสง ราวกับมีใครส่งสัญญาณอำลา เธอก้าวออกจากกระท่อมหลังนั้น มองกลับไปเป็นครั้งสุดท้าย แสงแดดยามเย็นอาบบนหลังคาเก่า ทำให้บ้านหลังนี้ดูอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนกำลังยิ้มให้เธอในความเงียบ และแม้ความลับในกล่องเหล็กจะยังไม่ถูกเปิด แต่เธอรู้แล้วว่า สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องที่ถูกซ่อน แต่คือความรักที่ชายชรามีให้เธอ และแรงผลักดันที่ทำให้เธอก้าวสู่ชีวิตใหม่ เธอเดินออกไปด้วยหัวใจที่ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป พร้อมจะใช้ชีวิต และตอบแทนผู้มีพระคุณ ในแบบที่เขาเฝ้าดูอยู่จากที่ไหนสักแห่งอย่างสงบงาม